Jet lag
เออ
น้องอยากไปอเมริกากับพี่บ้างอ่ะ เป็นไงบ้าง น้องที่จะกลับกรุงเทพวันไหน
พี่จะกลับอเมริกาเลยมาเลย
อ๋อพี่ไม่กลับบ้านเขาเหรออ๋อไม่มีไฟกินเนาะ
ใช่อันนี้มันต้องจองภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ขึ้นมาได้อะไม่งั้นมาไม่ได้
เออพี่ได้กลับบ้านพี่ได้เจอผัวมาหรือยัง
เฮ้ยยัง
โอกาสพี่เป็นไงบ้างชาวภูเก็ตกับอเมริกาเป็นไงบ้าง
สบายดีค่ะชอบภูเก็ตมากเลยค่ะ
นะโอเคนะดูเกตแซนด์บ็อก
ตอนนี้มันเป็นช่วงของ winter พี่หนาวที่อเมริกา
อยากได้ซุปหน่อไม้อะร้านนี้มีซุปหน่อไม้ขายไหม
ภูเก็ตดีมาก มีแม่ฉันทำอร่อยมากคุณแม่ซุปหน่อไม้หนึ่ง
ซุปหน่อไม้ไม่มีแล้วจ้า
เอา
ไม่มีแล้วอ่ะซุปหน่อไม้
อุ้ย พลาดแล้ว
ขอโทษที่เพิ่งหมดเมื่อกี้นี่โทษที
ซุปอย่างอื่นมีอะไรบ้างแม่
มีต้มยำนะคะซุป
มีไก่ไหมที่เปิดโต๊ะเธอ
อ๋อ
นี่ไงซุปหน่อไม้บะหมี่ซุปเห็ด
หล่อมากเลยเธอ
ใช่หรอ
หน้าตานั่น
หล่อมากเลยลาตินอเมริกามากเลยอ่ะมาจากเวเนซุเอลาแน่เลยอ่ะ
หรอ
มีไก่ไหมที่โต๊ะ
ไม่มีแหละมีแต่
ไม่มี
เอาไก่
ส้มตำเก็บต่อกินเลยต่อไปเลย
แล้วก็ยำอะไรเนี่ย
เห็นซีฟู้ดไหม
เดี๋ยวสั่งเผื่อเพื่อน
ยำวุ้นเส้นซีฟู้ดด้วยนะ
จ้าจ้า
ตามมามาเดี๋ยวอัดมา
ขอแก้วพลาสติกกันดิ
อันนี้สำหรับคุณ
อุ้ยไม่ได้ใช่ต้องเอาแก้วแบบนั้น
เดี๋ยวไปเอาร้านนั้นไม่ต้อง
เขาด่าเราหรือเปล่าร้านนั้นน่ะ
ไม่ด่าเดี๋ยวพี่สั่งเพิ่มอีก
ไม่เอา
จำเส้น
สวัสดีค่ะพี่
ต้องใส่กางเกงต้องใส่รองเท้า
นั่งเผื่อไหมคะวันนี้
เหมือนพี่กัน รองเท้านักเรียนนะ